สวัสดีค่ะพบกับ Aunpun Channel นะคะ วันนี้นะคะ
แล้วก็น้องอะไร
แล้วก็น้องสตังค์นั่นเองนะคะ นี่เราก็มีไข่เซอร์ไพรส์นะคะ มีสีฟ้าสีชมพูด้วยนะคะ
มันคือมันคือ Kinder Joy นะคะ
อร่อยนะครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นขนม
สี
อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น
อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นของเล่นนะคะ
แต่วันนี้เราก็มาแบบไม่ธรรมดา เราจะไม่ไม่ใช่ว่าเรามาจะมาถึงเราจะให้คนนี้คนนี้ไม่ใช่ เราจะต้องเป่ายิงฉุบ โอเค
ไปฉุบเป่า
น้องตางเป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบกับน้องสตางค์ค่ะ
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ผู้ชนะเลือกก่อน
สีชมพูค่ะ
อ่าน้องอันนี้ของน้องตางค่ะ เอาแกะค่ะ
ฉันได้จอยไม่อยากเอานี่ก่อน
อ่ะให้เพื่อนๆดูก่อน เราอย่าเพิ่งแกะ อ่ะโชว์ข้างในก่อนว่าเราเราแกะออกมาแล้วเป็นแบบนี้ ฝั่งนี้เป็นของเล่น ฝั่งนี้เป็นขนมนะคะ เป็นขนม
อุ้ยอันนี้แกะ
อ่ะน้องตังได้ยังลูก น้องตังแกะได้ไหมอ่ะน้องตังแกะไม่ได้
พี่เป็ดแกะเลยนะคะแม่แกะเลยนะ
อ่ะ
ก็ได้
อันนี้ของน้องตัง อันนี้เป็นของเล่น อันนี้เป็นขนม โอเคค่ะ แกะกันเลย อันนี้เขาให้อะไรมาเอ่ย
เป็นเป็นช้อน
อันนี้เป็นช้อนนะคะ นี่นะคะ ได้อะไรเพื่อนๆดูเลย อ่านี่นะคะของน้องตังอ่ะโชว์ให้เพื่อนๆดูลูก คืออะไร
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรคะ คืออะไรลูก มาใกล้ๆมาให้ป้าดูสิ
เอ้
อันนี้อันนี้น้องตังได้นะคะ
ย
อันนี้มันเหมือนปลาโลมานะคะเพื่อนๆ อ่า นี่เขาให้ภาพมาลูก อ่ะพี่ปันโชว์ให้เพื่อนๆดูพี่ปันได้อะไร
ได้นางเกลือค่ะพี่เป็นตาแล้วอันนี้ของใครอ่ะ
อันนี้ของน้องตังนะคะ น้องตังต่อตามนี้เลยลูก นี่ค่ะเขาให้ต่อตามนี้นะคะ เขามีไอ้นี่มาให้ค่ะอ่ะน้องตังต่อเลยลูก ของพี่ปัน ของพี่ปันนี่นะคะ พี่ปันได้นางเงือก สะบัดผมได้ด้วย
อันนี้ของใครอ่ะ
นี่ค่ะ นี่นี่ของพี่ปัน
นี่ของใครของหนู
ของพี่ปันค่ะ
อันนี้ของใครอ่ะ
ของน้องลูก
อันเนี้ย
อ่ะ อ้าว นี่นะคะ เราก็ได้ของเล่นแล้ว เราก็ของเล่นตั้งไว้ โอเค ต่อไปขนมค่ะ
นุ่ม
เปิดขนม น้องตังได้ไหมคะ มาป้าช่วยมาลูกมา
อุ้ยชอบอ่ะชอบ
มาป้าช่วยไหมคะ ต่อได้ไหมลูก เออ
แสดงว่าอันเนี้ยต้องเป็นของหนูเหรอ อันเนี้ยต้องเป็นของหนูเหรอ
ของน้องตังค่ะ
ได้ได้หนูจะตอบแบบนี้
อ่ะมามาป้าทำให้ อันนี้เขาให้ใส่ตรง ตรง
ดูแต่ว้าวช็อกโกแลตอะไรเนี่ยมันเยอะเออ
ป้าดูสิลูก ป้าดูสิคะ ใส่ยังไงเอ่ย อืม นี่ค่ะ อันนี้ของน้องตังค่ะ อ้าวแล้วทำไม ปลาโลมาไม่มีหน้านะ <laughs> อ่าของน้องตังโชว์เพื่อนๆดูเลยลูก โชว์เลยอ่าตั้งไว้อ่า อ่าแล้วมาดูขนมกันเลย
โอ้โหช้อนใหญ่มาก
อ่ามาดูขนมกันเลยอ่าไหนขนมให้เขาดูก่อนสิข้างในนะคะขนมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่าน้องตังได้ยังลูกมาป้าแกะให้ค่ะ
ขอดูหน่อยว้าว นางเงือก
เราหาซื้อ Kinder Joy ได้ที่ไหนลูก
เซเว่นอีเลฟเว่นหรือร้านค้าทั่วไป
อันนี้เราซื้อมาในราคา
นี่
ในราคาสามสิบเก้าบาทนะคะ ใช่ไหมสามสิบเก้าบาท <laughs> หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ
ได้ตัวนี้
คือว่า Kinder Joy ก็
เป่ามันเลย
ของเล่นจะอยู่อีกด้านหนึ่งขนมอยู่อีกด้านหนึ่ง เป็นไข่เซอร์ไพรส์นะคะแบบว่า
อะไรอ่ะ ไม่คืออะไรอ่ะ
ให้ลุ้นกันว่าข้างในไข่มีอะไรนะคะได้อะไร
ว้าวของพี่เป็นนางเงือก
ของพี่ปัน
อ่ะน้องตังได้อะไรอะขนม
ของน้องตังอะขนมก็ นี่ค่ะขนมก็จะเหมือนกันค่ะขนม
นี่
ขนมก็จะเหมือนกันแต่ว่าด้านของเล่นจะไม่เหมือนกัน ทุกคนเห็นไหมคะ
นางเงือกเอาเอาไว้ต่อเล่นกันนะ
อันนี้ของน้องตัง อันนี้ของน้องตังอันนี้ของพี่ปันค่ะ
เอ้ย
ปลาโลมากับนางเงือกนะคะ
ไอเลี้ยว ไอเลี้ยว
โอเค
พี่ปันโตไปพี่ปันได้นางเงือก
ก็มาดูเด็กๆกินขนมกันแล้วกันขนมเป็นยังไงบ้างไหนบอกบอกซิบอกเพื่อนๆนี่ขนมเป็นยังไงมั่งอร่อย
อร่อย
อืม
อ่ะอ่ะ
อืมอ่ะน้องตังน้องตังน้องตังอ้ามโอ้โห กินกันอย่างน่าอร่อยอร่อยมากเลย เป็นเป็นมีคือว่ามีทั้งของเล่นมีทั้งขนมให้เด็กๆได้
เนี่ย ขนมนางเงือกเอาออก
ได้อร่อยแล้วก็ได้เซอร์ไพรส์นะคะ
เอาออกได้ด้วย นะมะ
อยู่
เอ้ยเป็นกระสือ
อยู่ในไข่ลูกเดียวคือได้ทั้งความอร่อย
โอ้ ย
ได้ทั้งความสนุกคือว่าได้ลุ้นได้ลุ้นได้เซอร์ไพรส์ของนะคะ Kinder Joy
แม่แล้วด้านหลังนี้เป่าแล้วมันจะเป็นผมแบบเนี้ย เป่า
ไม่ใช่ค่ะเขาแค่ทำมาเฉยๆ
งำงำ
อ้าวกินกันอย่างอร่อยอร่อย
มันอร่อยมากเลยค่ะ
อ่ะบอกเพื่อนๆเราอยากพูดอะไรพูดไปเลยเราเอออะไรอร่อยมั่ง <laughs> รสชาติเป็นยังไงบอกเพื่อนๆไปเลย
อ่ะ อร่อยมาก
อร่อยมาก
อันนี้มันก็เป็นแบบอะไรจะเนี่ย
โอเค
มันเป็นช็อกโกแลตเหรอ
นี่
มันเป็นอะไรลูกรสชาติเป็นยังไงลูก
ข้างในอะข้างใน
มันมันรวมกับไอเนี่ยสีขาวๆมันก็อาจจะอร่อย
ข้างในมันเป็นอะไรมั่ง มันมีอะไรมั่งอะ
แล้วมันมีอะไรมั่งอ่ะมันมีอะไรมั่ง
ลูกอมแบบนี้แล้วก็จะมีไอเสียงขาวๆแบบนี้เหมือนมันไม่ลา
เป็นครีมกับช็อกโกแลตอะเหรอ เป็นครีมกับช็อกโกแลตอ่ะน้องตังกินลูกอร่อยไหมลูกอร่อย อื
อิ่มแล้วอ่ะ
ม อิ่มแล้วอ่ะอิ่มแล้ว
กินให้หมดอ่ะกินให้หมดหมดอย่างกินให้หมด
กินให้หมดเลยลูกหมดยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว <laughs> น้องตังอิ่มยังลูกยัง
น้องตังกินหมดไม่น้องตังกินหมดเลยดีกว่า
นะ เออ เดี๋ยวแม่ขอลองชิมดิรสชาติเป็นแบบไหน
ขอเล่นตัว เอ้ยปลาโลมาอะไรปลาโลมา ปลาโลมา
อื ม
ลูกกระตา มาลูกกระตา
มาลูกตามาลูก
เนื้อช็อกโกแลตเขาละเอียดค่ะ
ตามมา
อร่อย แล้วก็มีเกล็ด
โอ้ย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 ฉันจะออกแล้วโอ้
มีเกล็ด เกล็ดช็อกโกแลตนะคะ
ย
อร่อยมาก
โอ้ยฉันกลับเป็นคนเดิมแล้ว
ว่าแล้วทำไมเด็กๆถึงชอบชอบกินชอบซื้อมา มันอร่อยมาก และที่สำคัญคือมันมีของเล่น
แกะได้ด้วย แกะได้ด้วย
อืมแกะถอดออกได้ค่ะถอดออกชิ้นส่วนได้
แต่ว่านี่
โอเค อ่ะบอกเพื่อนๆมาโชว์เพื่อนๆดูแล้วเราก็ลาเพื่อนๆได้อ่ะ สำหรับวันนี้อ่ะน้องตังโชว์ลูก กับวันนี้เราก็ได้ทั้งความอร่อย และได้เซอร์ไพรส์ด้วย
ไปด้วย
ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ค่ะ
กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ที่ช่อง
ช่องอันปัน Channel
อัน Channel
แล้วเดี๋ยวเราก็มาพบกับพี่อันปันและน้องสตางค์ ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็
บ๊ายบาย
อาถ่าย